จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่ 25 ท่ามกลางหิมะที่โปรยปราย เรื่องราวในล่าเปลี่ยนผันสิ้น ความอ้างว้างเดียวดายในยามนี้ ผู้คนทั่วล่าล้วนไม่จำเป็นต้องสนใจ แต่ฉูเป่ยเจียมิอาจไม่สนใจ เขาไม่ควรไม่แยแส หญิงสาวมองนาฬิกาทรายอีกครั้ง เวลาผ่านไปทีละเล็กละน้อย ผู้ที่อยากพบหน้ายังไม่มา8 เดือนนางอดทนต่อความเย็นชาทั้งปวงมา8 เดือน ยิ้มละไมต้อนรับ พูดด้วยอย่างอ่อนหวาน เหตุใดจึงไม่มีสิ่งใดตอบแทนกลับมาเลยแม้แต่น้อย ชั่วพริบตานางท้อใจเหลือเกิน ความทุกข์ตรมใน8 เดือนที่ผ่านมาค่อยๆกดทับลงใส่ ไม่มีที่ให้ระบาย หงเฉียง หงเฉียงก้าวเข้ามาจากประตูด้านข้าง เอ่ยถามว่า กูเหนียงมีอะไรจะสั่งหรือเจ้าคะ พิงถิงก้มหน้าลงพินิจมองนิ้วเรียวยาวของตัวเอง ไปหาหวางเยี่ย หญิงสาวเอ่ยออกมาทีละคำทีละคำ ข้าอยากขอยืมพิณ พิณถูกยืมมาอย่างรวดเร็ว ม่อหรานเป็นคนประคองถือมาด้วยตัวเอง เมื่อวางพิณลงแล้ว ชายหนุ่มกล่าวกับพิงถิงว่า หากกูเหนียงจะดีดพิณก็ดีดเพลงเบาๆแก้เบื่อเถิดขอรับ อย่าไปดีดที่เปลืองสมาธิมากเกินไปเลย หวางเยี่ยเล่า หวางเยี่ย ม่อหรานหลบตาหญิงสาว กำลังสะสางงานอยู่ในห้องหนังสือขอรับ วันนี้หวางเยี่ยยุ่งหรือไม่ ม่อหรานนิ่งเงียบอยู่นานค่อยตอบออกมาสั้นๆว่า ยุ่งขอรับ พิงถิงพยักหน้า ทราบแล้ว พินนี้ข้าจะคืนให้แน่นอน หลังจากบอกให้ม่อหรานออกไปแล้ว หงเฉียงก็จุดกำยาน แต่หญิงสาวเอ่ยห้ามขึ้นว่า ไม่ต้อง ข้าจะจุดเอง นางถือธูปกำยานจุดจนติดไฟด้วยตัวเอง และยกน้ำมาเอง จุ่มมือลงไปล้างอย่างตั้งใจ ค่อยๆเช็ดจนแห้ง นั่งลงตรงหน้าพิณ ลำตัวตั้งตรง ริมฝีปากแต้มรอยยิ้มบางเบา นิ้วเรียวดุจลำเทียนทั้ง10วางอยู่บนพิณ ดีดลองเสียงไป 2-3 ครั้ง กระแสเสียงก็เปลี่ยนแปลง กลายเป็นเสียงสูงลิบสั่นสะท้าน ดังสนั่นจนน่าตระหนก ประหนึ่งเสียงข่มอาวุธ ฝีเท้าม้าภายในนั้นพากันบุกทะลวงไม้เข็นฆ่าออกมาก็ไม่ปาน ทั่วทั้งห้องเปลี่ยนเป็นเงียบสงัดในบัดดล พิงถิงหุบยิ้ม สีหน้าเคร่งขรึม นิ้วทั้ง10พรมดีดอย่างรวดเร็ว ชั่วขณะนั้นเสียงฆ่าฟันดังกระหึ่มไปทั่วทิศ เสียงม้าศึกแผดร้องก้อง เสียงกลองศึกรัวกระหน่ำโดยพร้อมเพรียง เสียงโห่ร้องอื้ออึงสนั่นฟ้า หงเฉียงฟังจนใบหน้าซีดขาว มือขยุ่มหน้าอกแน่น หมดสิ้นเรี่ยวแรงจะขยับตัว ไปโทษฉูเป่ยเจียไม่ได้ เพราะนางหาเรื่องเอง นางเองที่ไปดักรถม้าของฉูเป่ยเจีย นางเองที่พูดว่า คำสาบานยังคงอยู่ให้พิงถิงได้ติดตามฝ่าบาทไปจนสุดล่าฟ้าเขียวนับแต่นี้มีเกียรติหรือเหยียดหยามสุดแท้แต่ฝ่าบาทเป็นหรือตายก็สุดแท้แต่ฝ่าบาท นางยื่นมือออกไปฉูเป่ยเจียกุมเอาไว้นับแต่นั้นมามีเกียรติเหยียดหยามเป็นตายก็ไม่ใช่ของนางอีกต่อไปหากแต่เป็นของเขา นางหลงนึกว่านางทนได้8 เดือนคืนวสันต์ที่เลือดหยดหยาดทุกราตรีและเงาหลังที่ไร้เยื่อใยทุกรุ่งสางนางทนมาแล้วถึง8 เดือนแต่แล้วความอดทนกลับมาพังทลายลงในวันที่คาดหวังความอ่อนโยนแม้เพียงน้อยนิดอย่างที่สุดนี้ทั้งหมดล้วนสามารถทนได้ขอเพียงมีคำพูดประโยคเดียวสายตาหรือกระทั่งการบอกความในโดยไร้ร่องรอยของฉูเป่ยเจีย น่าเสียดายที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง เสียงพิณค่อยๆเบาลงราวกับการสู้รบได้มาถึงช่วงปลายม้าที่บังเอิญรอดตายส่งเสียงร้องอย่างรันทดอยู่ท่ามกลางสนามรบที่หยาดโลหิตกระเซ็นซ่านเปลวเพลิงเผาผลาญผืนธงที่ล้มลงดังเปรี้ยประล้วนเป็นเสียงเพลงอันโศกสลดทั้งสิ้น หน้าผากหญิงสาวมีหยาดเหงื่อเล็กละเอียดผุดซึมอย่างแน่นหนาทว่าไม่ยอมหยุดมือนางฝืนใจทรงกายยังไม่ทันได้ดีดเสียงสุดท้ายได้ไม่กี่เสียงให้จบลำตัวก็ส่ายงนเงนเบาๆทำท่าจะล้มฟุบลงหงเฉียงถูกเสียงพิณสะกดจนตกตะลึงจังงังยังไม่ทันได้มีปฏิกิริยาใดเงาคนเงาหนึ่งก็พลันพุ่งพรวดเข้ามาในห้องมือหนึ่งยื่นออกพยุงร่างพิงถิงเอาไว้ส่วนอีกมือกดลงบนสายพิณเสียงพิณหยุดชะงักอย่างฉับพลันพิงถิงรู้สึกว่ามีคนช่วยพยุงแผ่นหลังเอาไว้ก็นึกยินดีครั้นหันหน้าไปมองประกายพร่างพราวในดวงตาก็ดับแสงลงทันทีเม้มปากพูดว่า ปล่อยมือ หญิงสาวพยายามดิ้นรนลุกขึ้นยืนพริบตานั้นฟ้าดินพลิกตลบโดยพลันนางฝืนกล้ำกลืนไม่ยอมปริปากลอบยืนหยัดมั่นคงม่อหรานรีบปล่อยมือกล่าวเสียงเรียบ หวางเยี่ยกำลังสะสางงานอยู่ในห้องหนังสือเสียงพิณของกูเนียงหนวกหูเกินไปขอรับ สีหน้าหญิงสาวทอแววอ่อนล้าคลี่ยิ้มคืน ถ้าเช่นนั้นก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งจริงๆ ม่อหรานพูดต่อว่า หวางเยี่ยบอกว่าพิณนี้แค่ให้กูเนียงยืมเท่านั้นในเมื่อกูเนียงได้ดีดไปแล้วหลายเพลงตอนนี้ก็ควรจะเก็บกลับไปได้แล้วขอรับ ม่อหรานข้าอยากพบหวางเยี่ย ม่อหรานทำท่าลังเลราวกับกำลังฟังเสียงความเคลื่อนไหวจากรอบด้านหลังจากนิ่งรออยู่ครู่หนึ่งจึงค่อยกัดฟันกล่าวว่า หวางเยี่ยยุ่งมากคืนนี้ย่อมจะมาหาเองขอรับ ข้ามีเรื่องสำคัญมากอยากจะพูดกับเขา หญิงสาวเอ่ยออกมาทีละคำอย่างจงใจ ความเข้าใจผิดทั้งหมดข้าจะอธิบายให้เขาเข้าใจ ม่อหรานนิ่งรออยู่ชั่วครู่อีกครั้งรอบด้านไร้เสียงใดๆคราวนี้แม้แต่ชายหนุ่มเองยังอดผิดหวังเล็กน้อยไม่ได้และได้แต่ถอนหายใจเอ่ยตอบซ้ำว่า หวังเยี่ยจะมาหาคืนนี้ขอรับ หญิงสาวมองม่อหรานอย่างเย็นชาม่อหรานกลัวการสบสายตากับนางอย่างมากจึงหลบสายตามองไปทางอื่นพิงถิงกล่าวเบาๆเจ้านำพินกลับไปเถิดฝากขอบคุณหวังเยี่ยให้ข้าด้วย หญิงสาวประคองร่างเอาไว้ไม่อยู่ต้องจับเก้าอี้พยุงตัวค่อยๆนั่งลงม่อหรานอุ้มพินขึ้นมาก้าวถอยออกไปแล้วเลี้ยวไปอย่างด้านหลังห้องฉูเป่ยเจียไม่ได้อยู่ในห้องหนังสือชายหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางพายุหิมะร่างแข็งแกร่งดุจเหล็กไหลเหมือนไม่รู้สึกถึงลมหิมะรอบๆกายแม้แต่น้อย ฝ่าบาทเก็บพินมาแล้วพะยะค่ะ ม่อหรานยื่นพินออกไปให้บนตัวพินมีปุยหิมะติดอยู่เล็กน้อยเมื่อปรากฏแก่สายตาฉูเป่ยเจียกลับให้ความรู้สึกบาดตาสถานขวัญนักเขานึกเสียใจอย่างยิ่งเขาไม่ควรให้พินไปยิ่งไม่ควรฟังเสียงพินเพลงที่พิงถิงดีดเมื่อครู่ได้วนเวียนอยู่ในใจเขาไม่ยอมจางหายเป็นเหมือนมีดกรีดแทงใส่หัวใจแล่เนื้อเข้าออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นเมื่อฟังไปถึงบทเพลงรันทดกำสวนเพลงสุดท้ายความคิดมุ่งหน้าไปอย่างห้าวหาญยอมหักไม่ยอมงอที่แฝงอยู่ในเสียงเพลงทำเอาชายหนุ่มตื่นตระหนกจนแทบจะหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโทรมกายหากไม่ใช่เพราะยังเหลือสติอยู่ใยหนึ่งเขาคงไม่สั่งให้ม่อหรานเข้าไปในห้องแต่จะโถมเข้าไปอุ้มนางออกจากพินนั้นด้วยตัวเองแล้วเตือนนางอย่างดุดันว่าห้ามห้ามไม่ให้ดีดเพลงแบบนี้อีก นางเบื่อโลกแล้วเป็นหรือตายไม่สำคัญ เพียงหวังได้ดื่มเลือดอย่างสมใจในสมรภูมินักรบผู้ห้าวหาญรันทดที่ปาดคอปลิดชีพตนความคิดเช่นนี้จะเป็นของใครก็ได้ทั้งสิ้นแต่จะเป็นของนางไม่ได้เด็ดขาดจะเป็นความคิดของผู้หญิงของเขาไม่ได้เด็ดขาดเขาแค้นนางถึงเพียงนั้นแต่กลับไม่อาจทนสูญเสียนางไปได้ม่อหรานมิอาจไม่ถามว่า ฝ่าบาทไม่คิดจะไปพบปายกูเหนียงสักหน่อยหรือพะยะค่ะ ปายกูเหนียงบอกว่า ในตาคมกริบดุจกระบี่ของผู้เป็นนายเบนจากตัวพินมาที่หน้าม่อหรานในทันใดทิ่มแทงจนม่อหรานสะดุ้งทั้งตัว ม่อหรานรีบก้มหน้าลงทันควัน สู่เสียสมควรตาย สายลมคลั่งกรีดก้องอยู่ในโสตแต่ชายหนุ่มกลับรู้สึกถึงความหนาวเหน็บชวนสะท้านยิ่งเสียกว่าหิมะ เนิ่นนานจึงค่อยได้ยินเสียงแผ่วต่ำของฉูเป่ยเจีย เจ้าไปเถอะ หลังจากกลับไปที่ห้องหนังสือ ฉูเป่ยเจียก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย แม้แต่อาหารกลางวันก็ไม่รับประทาน วันนี้ม่อหรานรู้สึกเสียวสันหลังวาวาบอย่างไรชอบกล ชายหนุ่มยืนรออย่างกระสับกระส่ายอยู่ในห้องโถงด้านข้างของเรือน เป็นเวลาสองชั่วยาม หงเฉียงก็หิ้วกล่องใส่สำรับอาหารมาหาถึงที่อีกครั้งจริงๆ พูดอย่างกลัดกลุ้มว่า จะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ปายกูเหนียงไม่ยอมทานข้าวเสียแล้ว นางเปิดกล่องออกและนำอาหารภายในออกมาวางทีละอย่างทีละอย่าง มีเนื้อสัตว์2อย่าง ผัก2อย่าง หัวไชเท้าดองจานเล็กอีก1จาน และข้าวสวยสีขาวดังหิมะ ล้วนแต่เหมือนกับว่าไม่ได้ถูกแตะต้องมาก่อน หนูปี้น่ะ อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีกตั้งเป็นนานสองนาน นางก็ยังทำเหมือนนั่งนับเมล็ดข้าวอย่างนั้นแหละเจ้าค่ะ เขี่ยเขี่ยแค่ไม่กี่เมล็ดก็วางตะเกียบ บอกว่าอิ่มแล้ว ขืนแบบนี้ต่อไปเกิดนางหิวจนล้มป่วยขึ้นมา หวางเยี่ยงมิถลกหนังหนูปี้หรอกหรือเจ้าคะ ถลกหนังใคร หน้าประตูห้องหนังสือปรากฏเงาร่างสูงใหญ่มืดทะมึนขึ้น หงเฉียงตะลึงหันกายกลับไปมองแล้วรีบก้มหน้าลง หวางเยี่ย สายตาฉูเป่ยเจียเลื่อนลงจับกล่องสำรับอาหารที่วางแยกออกจากกันอยู่บนโต๊ะ ของนางหรือ พะยะค่ะ ม่อหรานเอ่ย หงเฉียงกล่าวรายงานอย่างระมัดระวัง เมื่อเช้าปายกูเนียงทานข้าวต้มไปแค่ครึ่งถ้วยเล็กเท่านั้นเพคะ ส่วนตอนเที่ยงนางแทบไม่แตะอาหารบนโต๊ะเลย ข้าเห็นว่าเป็นแบบนี้จะไม่เข้าทีจึงมาบอกให้ท่านแม่ทัพฉูทราบเพคะ สายตาเคร่งเครียดของฉูเป่ยเจียพุ่งตรงไปที่นาง ระยะนี้นางเป็นแบบนี้ตลอดหรือ ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวก็ไม่ค่อยเจริญอาหารแล้วเพคะ ไม่กี่วันนี้ก็ทานน้อยลงทุกที แต่เมื่อคืนนี้อยู่ๆก็ดีขึ้นมาหน่อย ที่ทานก็มีผักดองกับข้าวหนึ่งถ้วยเต็มๆเพคะ ม่อหรานเหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้จึงกล่าวเบาๆที่ข้างกายของเจ้านายว่า เมื่อคืนฝ่าบาทสั่งให้สู่เซี่ยแบ่งผักดองที่ทางวังหลวงส่งมาไปให้ปายกูเหนียงเล็กน้อย ดูท่าทาง เมื่อได้ฟังฉูเป่ยเจียจึงสั่งหงเฉียงว่า ผักดองเมื่อคืนนี้ยังมีอยู่เจ้านำไปให้นางอีกหน่อยก็แล้วกัน การที่หงเฉียงถูกเลือกมารับใช้พิงถิง ย่อมหมายความว่านางเป็นคนฉลาดเปี่ยมไหวพริบ แต่เมื่อได้เห็นท่าทางทรงอำนาจน่าครั่นคราม อันสยบขวัญของฉูเป่ยเจีย น้ำเสียงก็อดสั่นสะท้านอย่างสุดระงับไม่ได้ กล่าวตอบเบาๆว่า กราบทูลฝ่าบาท เดิมทีหนูปี้ก็คิดว่าป๋ายกูเหนียงชอบทานผักดองนั่นเหมือนกันเพคะ วันนี้จึงเตรียมเอาไว้ในกล่องสำรับอาหารด้วย แต่ไม่มีประโยชน์เลยสักนิดเพคะ นางไม่แม้แต่จะแตะด้วยซ้ำก็บอกว่าอิ่มเสียแล้ว ฉูเป่ยเจียมองอาหารที่เปลี่ยนเป็นเย็นชืดด้วยสายตาเย็นเยียบ รู้แล้วเจ้าออกไปเถิด หลังจากหงเฉียงออกไปแล้ว ชายหนุ่มจึงหันมาทางม่อหรานถามเสียงเรียบ เจ้าคิดว่าอย่างไร ฮะ ม่อหรานถูกถามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยครั้นมองสีหน้าเจ้านายอย่างละเอียดก็ทราบว่าเวลานี้ตนจะทำอะไรผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวจึงได้แต่ร้องรับเฉยๆโดยไม่แฝงในใดๆทั้งสิ้นฉูเป่ยเจียกล่าวราวพึมพำกับตัวเอง นางทนไม่ไหวแล้วใช่หรือไม่ ฝ่าบาท ม่อหรานยังพูดไม่ทันจบก็ถูกผู้เป็นนายตวาดตัดบทกลางคัน ไม่ต้องพูดแล้ว ชายหนุ่มหันกายกลับทันควันสองมือไพล่หลังไหล่สั่นสะท้านไม่ยอมหยุดไม่ทราบเป็นเพราะพลุ่งพล่านหรือกราดเกรี้ยวเนิ่นนานให้หลังจึงค่อยสงบลงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไปกันเถิดไปดูนางกัน ทั้งสองเดินไปถึงเรือนที่ผิงถิงพักอยู่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างในพอดี ปายกูเนียงจ้ายเสี่ยได้รับบัญชาจากหวางเยี่ยจึงต้องรายงานผลต่อหวางเยี่ยนะขอรับไม่ว่ากูเนียงจะป่วยหรือไม่ก็ให้จ้ายเสี่ยจับชีพจรดูสักหน่อยเถิดขอรับจ้ายเสี่ยจะได้ไปรายงานกับหวางเยี่ยได้ เจ้าไปเข้าเฝ้าหวางเยี่ยแล้วบอกว่าข้าไม่ได้ป่วย คิ้วเข้มของฉูเป่ยเจียขมวดแน่นทันทีแหวกเปิดม่านประตูก้าวเท้าเข้าไปในห้องหยุดยืนยังริมหน้าต่างชายหนุ่มเป็นคนร่างสูงใหญ่เมื่อยืนอยู่ตรงหน้าต่างเช่นนี้จึงบดบังแสงตะวันที่สาดส่องเข้าสู่ห้องไปกว่าครึ่งในบัดดล กลายเป็นเงาทะมึนขนาดใหญ่ทั่วทั้งห้องเปลี่ยนเป็นเงียบสงัดในพริบตาผิงถิงสวมเสื้อเนื้อหนานอนเอนกายอยู่บนเตียงบนตัวห่มผ้าไหมกำมะหยี่สีเขียวอ่อนที่แผ่เต็มเตียงคาดว่านางเพิ่งจะตื่นจากงีบกลางวันหมอก็เข้ามาพบพอดีจึงยังไม่ทันได้หวีผมใหม่ผมดำขลับครึ่งหนึ่งแผ่สยายอยู่ข้างกายขับเน้นดวงหน้าขาวเนียนและในตาดำขลับ ก่อเป็นอีกรูปลักษณ์อันงามแปลกตา หญิงสาวนึกไม่ถึงว่าฉูเป่ยเจียจะเข้ามาอย่างกระทันหันเพียงรู้สึกถึงลมหนาวที่หอบพัดจากนอกประตูจนอากาศภายในห้องเย็นวูบลงจึงเงยหน้าขึ้นโดยพลันและสารศพกับในตาลุกโรดของชายหนุ่มเข้าให้พอดีบัดดลนั้นหัวใจนางพลันโลดแรงเรี่ยวแรงเหือดหายสิ้นสายตาของทั้งสองประสบประสานราวกับถูกดึงดูดเข้าด้วยกัน โดยไม่อาจเบนห่างออกจากกันและกัน ฉูเป่ยเจียมาหานางด้วยความโกรธเกรี้ยวแต่เพียงถูกนางชายตามองมาความคิดชายหนุ่มก็มีอันปั่นป่วนสับสนอย่างระงับไม่อยู่ทันที จึงรีบข่มสติให้เยือกเย็นโบกมือให้คนอื่นที่อยู่รอบกาย ออกไปให้หมด หงเฉียงม่อรานและหมอถอยออกไปจากห้องจนเกลี้ยงเกลาในพริบตาภายในห้องอันกว้างใหญ่หลงเหลือเพียงคนทั้งสองที่สายตายังคงไม่แม้แต่จะเบนห่างออกจากกันฉูเป่ยเจียยืนค้ำศีรษะจ้องมองหญิงสาวเขม็งอยู่อึดใจใหญ่เห็นสีหน้าของนางซีดขาวอ่อนแอไม่อาจต้านแรงลมก็ให้หงุดหงิดกระวนกระวายอยู่ในใจ ยิ่งเมื่อนึกถึงสภาพลำคอระหงเผยรำไรของนางในยามนี้ต้องมาถูกหมอเห็นเข้าไฟโทสะก็ยิ่งลุกฮือโหมชายหนุ่มยิ่งเดือดดาลน้ำเสียงก็ยิ่งราบเรียบเอ่ยถามนางว่า เจ้าไม่ใช่คนไร้เหตุผลเอาแต่ใจที่ทำตัวเหลวไหลเช่นนี้เพื่อการใดกัน ไม่เอ่ยถามยังพอทำเนาเมื่อคำถามนี้ถามออกไปพิงถิงก็ก้มหน้าลงหัวเราะออกมาเบาๆก่อนจะช้อนดวงตาสุกสกาวขึ้นยิ้มละไมให้ชายหนุ่ม ฝ่าบาทมาแล้วเป้าหมายของพิงถิงไม่ใช่บรรลุแล้วดอกหรือเพคะ แม้นางจะไม่ใช่หญิงงามเลิศล้ำดวงตาสุกสกาวเย้ายวนใจคู่นั้นกลับไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ ประกอบกับรอยยิ้มอันงดงามเผยให้เห็นลักยิ้มบุ๋มลึกน่าเอ็นดูบนสองข้างแก้มส่งผลให้หัวใจของฉูเป่ยเจียถึงกับกระตุกวูบโดยแรงชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าอีกครึ่งก้าวให้ทั่วทั้งร่างบางอยู่เบื้องใต้สายตาจนหมดสิ้นแล้วก้มหน้าลงพินิจมองสตรีบนเตียงสายตากระหายเลือดไร้ปราณีในสมรภูมิเปล่งประกายเย็นชาตลอดร่างแผ่รังสีแห่งอำนาจเย็นเยียบสยบขวัญครอบคลุมทั่วทั้งร่างของหญิงสาวจนป่านนี้แล้วเจ้ายังคิดจะเล่นลูกไม้ไร้สาระพวกนี้ต่อหน้าข้าอีกหรือ พิงถิงเงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มแน่วนิ่งเอ่ยเบาๆฝ่าบาทคิดผิดอย่างใหญ่หลวงแล้วเพคะ วิธีเหล่านี้จะเป็นแค่ลูกไม้ไร้สาระได้อย่างไรการที่สามารถทำให้ฝ่าบาทอยู่กับพิงถิงได้แม้เพียงชั่วครู่สำหรับพิงถิงแล้วถือเป็นความสุข ที่ต่อให้นำแก้วแหวนอันล้ำค่าทั้งหมดในโลกนี้มากองอยู่ตรงหน้าก็ไม่ยอมแลกด้วยอย่างเด็ดขาดเพคะ คำพูดนี้ดังยอดฝีมือแสดงกระบวนท่าจู่โจมฉูเป่ยเจียอย่างกระทันหันชนิดตั้งตัวไม่ทันเดิมทีชายหนุ่มคิดจะชักเท้าผละจากไป มาบัดนี้มีหรือยังจะหักใจทำเช่นนั้นได้จึงถูกมือบางออกแรงดึงจนเผลอตัวนั่งลงตรงขอบเตียงเรือนร่างอ่อนนุ่มของหญิงสาวเป็นฝ่ายเคลื่อนเข้ามาแนบชิดสองมือโอบรอบคอชายหนุ่มเอาไว้แน่นฉูเป่ยเจียแค้นที่นางสังหารหลานชายทั้งสองของเขาและมากเล่ห์อุบายจึงเคยสาบานต่อฟ้าว่าจะไม่มอบความอ่อนโยนให้แก่นางอีกแม้เพียงเศษเสี้ยวแต่ยามนี้ร่างนุ่มนิ่มหอมกลุ่นซุกอยู่แนบอกชายหนุ่มมีหรือจะหักใจผลักนางออกไปได้เขาได้แต่ปล่อยให้นางกอดเช่นนี้ขณะที่เอ่ยถามเสียงหนัก จะบอกว่าอยากพบข้าจะอธิบายเรื่องใดให้ข้าเข้าใจทั้งหมด สายไปแล้วเพคะ สายไปแล้ว พิงถิงกอดชายหนุ่มเอาไว้แน่นเอ่ยเบาๆเดิมทีหม่อมฉันคิดจะบอกแต่ฝ่าบาทได้พลาดโอกาสไปแล้วพิงถิงหรือจะเป็นผู้ที่เพียรอ้อนวอนขอให้ใครมาฟังด้วยตัวเองพูดล้างมลทิน ชั่วชีวิตนี้หม่อมฉันจะไม่กล่าวความจริงของเรื่องราวใดต่อฝ่าบาทอีกแล้วฝ่าบาทอยากจะเข้าใจหม่อมฉันผิดก็จงเข้าใจหม่อมฉันผิดไปเถิด ฉูเป่ยเจียลุกพรวดขึ้นยืนทันควันสะบัดร่างบางลงที่ริมเตียงกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยวนี่เจ้ายังไม่ยอมสำนึกผิดยังคิดวางแผนเล่นลูกไม้อีกหรือ จบคำก็หันกายเดินผละจากไปทันที หยุดก่อนเพคะ พิงถิงร้องตะโกนออกมาทันควันทำให้ชายหนุ่มมิอาจไม่ชะงักเท้า พิงถิงคิดตกแล้วเพคะ น้ำเสียงหญิงสาวยังคงนุ่มนวลดุจเดิมทว่ากระแสเสียงกลับค่อยๆเย็นชาลง ในเมื่อเวลา8 เดือนที่สู้อุตส่าห์อดทนไม่สามารถทำให้ฝ่าบาทหวนกลับมารักพิงถิงได้ใหม่เช่นนั้นพิงถิงยังจะฝืนรั้งอยู่ที่นี่ไปใหญ่ ฉูเป่ยเจียหันขวับมาทั้งตัวกล่าวอย่างเย็นชา เจ้าอย่าหมายคิดหนี ไม่เพคะ พิงถิงยิ้มบางๆ หม่อมฉันจะฆ่าตัวตาย ฉูเป่ยเจียแค่นยิ้มหยันใช้ความตายข่มขู่เป็นวิธีที่อ่อนหัดที่สุด พิงถิงเอ่ยต่อไปโดยไม่สนใจรอยยิ้มหยันของชายหนุ่ม หม่อมฉันจะยอมมีชีวิตอยู่แต่โดยดีก็ต่อเมื่อฝ่าบาทมาอยู่กับหม่อมฉันตลอดเวลาเท่านั้น ฉูเป่ยเจียกล่าวอย่างดุดัน อยู่ในเงื้อมมือข้าคิดจะตายไม่ง่ายดายปานนั้น แววตามุ่งมั่นไร้ที่เปรียบประสานศพในตาดุดันลุกโรดของชายหนุ่มอย่างไม่ระย่อแม้แต่น้อยเอ่ยเบาๆหากคนผู้หนึ่งตั้งใจจริงที่จะฆ่าตัวตายไม่ว่าผู้ใดก็ขัดขวางไม่ได้เพคะ ฉูเป่ยเจียแหวกม่านประตูเปิดออกโดยแรง ลมหิมะตลบฟ้าโถมถลักเข้ามาโดยพลัน ม่อหราน พะยะค่ะ ม่อหรานรีบวิ่งเข้ามาหา เฝ้านาง ปลายนิ้วชี้ไปยังเงาร่างบอบบางภายในห้อง เอาไว้ให้ดีๆหากเกิดเรื่องใดแม้แต่น้อยนิดเปิ่นหวังจะเอาเรื่องเจ้า